บ้านสกัดน้ำมันใต้ หนึ่งในชุมชนเพื่อการท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถี ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่ร่มรื่น เหมาะกับการท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ และมีกิจกรรมการท่องเที่ยวที่หลากหลาย ชุมชนคุณธรรม บ้านสกัดน้ำมันใต้ ตำบลปากจันอำเภอนครหลวง บริหารจัดการชุมชน โดยนายสุเทพบุญแจ้ง กำนันตำบลปากจัน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้านสกัดน้ำมันใต้ตำบลปากจันอำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อาชีพ ส่วนใหญ่ของชุมชนเราก็คืออาชีพแบบทำนานะครับ แล้วก็เกษตรพอเพียงนะครับ เลี้ยงปลูกผักเลี้ยงปลา เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดตามในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ และส่วนตรงนี้ก็คือเป็นศูนย์เรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียงเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษานะครับ
นอกจากบรรยากาศที่ร่มรื่นแล้ว ที่นี่คนในชุมชนอยู่ร่วมกันในบรรยากาศที่อบอุ่น ร่มเย็นเป็นสุข โดยอาศัยหลักคุณธรรม 4 ประการ อันได้แก่ พอเพียง วินัย สุจริต และจิตอาสา ความพอเพียง ชุมชนบ้านสกัดน้ำมันใต้ มีศูนย์การเรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียง เป็นศูนย์กลางของเกษตรกร เยาวชน และทุกภาคส่วนในการปลูกผักสวนครัว และแจกจ่ายให้ครัวเรือนในชุมชนให้พออยู่พอกิน วินัย คือ คนในชุมชนมีวินัยในการใช้ชีวิตและดูแลบุตรหลาน คนในครอบครัว สุจริต คนในชุมชนประกอบอาชีพสุจริตไม่เบียดเบียนผู้อื่น จิตอาสา คือ คนในชุมชนร่วมแรงร่วมใจทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อชุมชนของตน โดยไม่หวังผลตอบแทน
เคยเกิดปัญหาเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของยาเสพติดนะครับ รู้สึกว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็จะมีไม่กี่ที่นะครับที่ รวมกันแล้วก็ทำแบบชุมชนบำบัดนะครับ ชุมชนบำบัดก็คือคัดกรองผู้ที่สมัครใจเข้ามาบำบัด และส่วนหนึ่งที่เราแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติด ช่วงของ เด็ก รอยต่อนะครับรอยต่อระหว่างป.6 จะออกขึ้นม.1 หรือม.3 จะขึ้นม.4 ช่วงนี้เราเข้าถึงโรงเรียน แล้วเรามีโครงการ ที่เรียกว่า รักษาประเพณีและวัฒนธรรมของเราไว้นะครับ ก็คือโครงการบ้านหลังเลิกเรียนนะครับ ทุกเย็นเราจะเอาเด็ก ที่เยาวชนของเราเนี่ยมารวมตัวกัน แล้วก็สอนรำสอน การแสดงพื้นบ้านตรงนี้ก็เลย มันก็เลยอุดรอยต่อระหว่าง เยาวชนที่จะเข้าไปหาเกี่ยวกับยาเสพติด
บ้านสกัดน้ำมันใต้ เป็นชุมชนที่มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน เปรียบเสมือนคนในครอบครัว การแสดงความจริงใจในการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน จากภายในชุมชน และในขณะเดียวกัน ก็ยังให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เช่น ภาคธุรกิจ องค์กรต่างๆ ในพื้นที่นำมาสู่การบูรณาการร่วมกันอย่างยั่งยืน และมีประสิทธิภาพ
ครับก็คือความภาคภูมิใจของตำบลปากจันเราส่วนของกิจกรรมต่างๆนะครับหนึ่งก็คือเรามีศูนย์เรียนรู้ ต่างๆที่คนเนี่ย ทั้งไม่เฉพาะคนในพื้นที่คนต่างจังหวัดคนต่างประเทศ อะไรและหน่วยงานราชการต่างๆของจังหวัดของอะไรก็แล้วแต่นะครับนำมาใช้ หรือมาใช้สถานที่นี้นะครับแล้วทำให้ มีคนเข้ามานะครับมันก็เกิดการสร้างงานนะครับสร้างงานให้แก่ในชุมชนมีรายได้ให้แก่ในชุมชนเรา
จากกิจกรรมของชุมชนที่ได้ดำเนินการที่ผ่านมานะครับ ชุมชนก็มีความมุ่งหวังที่จะ พัฒนาคุณธรรม ให้เกิดขึ้นในชุมชนต่อไป โดยเราจะมีการจัดกิจกรรมการระดมสมอง ซึ่ง เราจะทำ โดยใช้ เยาวชน ประชาชนที่ต่างวัย มารวมพลัง ระดมความคิด จากนั้นก็จะกำหนดเป็นกติกาชุมชน เพื่อจะใช้เป็นแนวปฏิบัติของชุมชน และก็ใช้เป็นหลักในการสร้าง ความสุข ให้ชุมชนเกิดขึ้นในอนาคต